การเกิน ทำไงให้เสียงมัน
เพื่อนเราตกเพื่อนเราตกเพื่อนเราตก
บล็อกมันได้นะบล็อกแล้วยิงได้นะบล็อกแล้วยิงได้นะ
อีพีปักอีพี
เอ็มพีเอ็มพีดีเอ็มพีดีเอ็มพีดี
ปักยาดิปักยาดิปักยาตรงกลางปักยาตรงกลางเลยปักยาตรงกลางเลย
ข่าวมานะผ่าข่าวมานะผ่าข่าวมานะ
ฝากคนรถหงายหน่อย
ปักปักปักอีพีเลย
รถหงายหน่อย
ปากอิมพีนะหนูไปปากอิมพีข้างบนนะ
ปัก
ไม่ปักไม่ติดวะ ปักยังปักยัง
ยิงปักอยู่ยิงปักอยู่ปะ
ปักอยู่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 
ไฟยังหน้าหูไฟยัง
ล่วงล่วง
แล้วปักแล้วปักแล้ว
ผมเอาเกไปหมดนะ
ปักอีกปักอีก
เอ็นพีจีเจน เอามือโฟกัสเพื่อนก่อนดิปืนปืนปืนมึงเล่นปืนเนี่ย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 
ล้มล้มล้ม
เปิดปืนปั๊ม
พี่ไอ้เจ็บล่วงนะ
เฮ้ยพี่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 ยิงดิ
เอาหน่อยปิดตัวชุบปิดอะไรหน่อย
ยิงนี้ยิงนี้ยิงนี้
มากี่ทีมันก็โดน
ปืนหน่อยปืนหน่อย
ไอ้เหี้ยเก่งอย่างโง่ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
มึงมาเล่นมึงเล่นโซนเดียวกันมึงเล่นโซนเดียวกัน โซนเดียวกัน
โดนตำรวจไล่อยู่อ่ะ
มึงเล่นโซนเดียวกัน มึงเล่นโซนเดียวกัน
เล่นโซนเดียวกันมึง
เพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
เพื่อนกับพี่เพื่อน
โอ้ยสัตว์
เพื่อนเยอะๆอย่าห่วงมาพี่
เอาศพมาศพมาศพมาไปเล่น
ตูตายว่าตายอ่ะ
ชุบเพื่อนเอง
ไปไหนจะไปไหนจะไปไหนมึงหนีทำไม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 หนีทำไม
ไอ้ควาย
เฮ้ยเอาไปชุบเพื่อนเองทำไป
ตายตายจะตาย
มึงเอาผมมามึงเอาผมมามึงเอาผมมา มึงเอาผมมาดิมึงเอาผมมาดิ
เดี๋ยวพี่สัตว์เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ ไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะทีมไปไหนอ่ะ
เป็นเหี้ยแล้วเป็นเหี้ยอะไร
เป็นเหี้ยอะไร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 
ไปแค่อะไรวะ
พี่หลงเหี้ยปากดิ
มึงหาเพื่อนนี้มึงหาเพื่อนนี้มึงหาเพื่อนนี้หาเพื่อนนี้ ดูเพื่อนนี้ดูเพื่อนนี้ดูเพื่อน
ต่อไปเลยอุ้มต่อไปเลย
หลังเข้าหลังเข้า
เอาเพื่อนเยอะหน่อย
ยิงไม่ได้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 
เพื่อนหน่อย
เพื่อนหน่อยไปเล่นตรงอาผาดไปเล่นตรงอาผาด ตีตีสัก
มาไม่ได้พาหลุยเฮ้ยกลับมาหน้าสะพานหลุยกลับมาหน้าสะพานหลุยไม่ได้สะพานหลุย
ไม่เวเสียฟังเวเสียบอกเพื่อเอาวอเวเสียบอกเพื่อเอาวอเวเสียบอกเพื่อเอาวอ เวเสียบอกเพื่อเอาวอ
ปืนกดดันนะปืนไม่ได้กดดันนะปืนกดดันนะหน้าพาหลุยอ่ะ ไม่ได้หน้าพาหลุยนะ
พี่มาดิ
ตามเพื่อนไปดิบนเขาเนี่ยบนเขาไอ้รางรถไฟอ่ะมาดิมาดิมาดิพี่จีมาดิดิ เงี้ยกูดิเงี้ยกูดิเงี้ยกูดิ สวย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 เพื่อนก่อนดิใครอ่ะใครอ่ะ
เล่นกันนี้เล่นกันนี้
ข้างหลังมันลีนะหน้าสะพาน
เฮ้ยกันเรามาเล่นกันนี้
ไม่ใครเกิดแล้วมึงกลับไปเล่นกลางไฟเกิดแล้วกลับไปเล่น
ต้องสะพานเขียวฟังพี่ติ๊บพี่ฟังก่อนมึงเอาปืนแปะขึ้นรถเราไปเล่นสะพานเขียวเอ้ยไปเล่นแป้เขียวหนึ่งไปเล่นแป้เขียวหนึ่งปืนแปะเล่นแป้เขียวหนึ่ง
สะพานหลุยเขาดันมาสะพานหลุยดันมา
ปืนแปะมึงเล่นแป้เขียวหนึ่ง
กันได้ไหนกันได้ไหนกันจะมาผมเนี่ย
ไม่ปืนบนไม่ฟังกูไม่ขอปืนบนรถปืนบนรถมาวนป้ายเขียวหน่อยปืนบนรถวนป้ายเขียวหน่อยปืนบนรถวนป้ายเขียวให้หน่อยเพื่อนโดนเอาสามต้น กูเดี๋ยวกูดึงเพื่อนให้กูดึงเพื่อนให้
มาตรงกูมาชุบ
ยิงเพื่อนดิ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 
มา ป้ามาเพื่อนดิป้า เฮียพูดเฮียอะไรสัตว์เป็นเฮียอะไรมึง เฮียเป็นเฮียอะไรอ่ะ เฮียเฮียกระจอก โอ้เฮีย
ไข่ต้ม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 
โอ้ยเฮียนี่ไม่เป็น
ไม่เป็นเลย
ไข่ต้มเจ๊ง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 ไข่ต้มไข่ต้มไข่ต้มไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยขยะ
ใครมีพีมึงไปอีพีหน่อยตรงเนี้ยสีขาวอ่ะมึงได้ยินไหมเนี่ย
ยิงกันไหนยิงกันไหน
ไปดึงศอกเขาไปหน่อยดึงศอกเขาไปหน่อยเขาจะชุบ
เพื่อนโดนอยู่นะอยู่ตรงหน้าสะพานหลุยหน้าสะพานหลุยตรงหน้าสะพานหลุย
ให้แล้ว มาไปเขียวเลยมาไป
ยิงกาไฟดิมึงไปยิงกาไฟดิยิงกาไฟดิยิงกาไฟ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 
พี่จี๊บผมโดนยิงพี่จี๊บ
เอ้ยมึงใจเย็นดิเพื่อน
ปืนแปดมาไปเขียวหน่อยไหวไหมขออีก
ได้ปืนแปดกำลังไปป้ายเขียวปืนแปดกำลังไปป้ายเขียวกูหนึ่งคนมากูมากดให้
มาปืนแปดมาปืนแปดมาแล้วนะ
คนนึงมาวะแหกคุก
ตรงทางโค้งอะตรงทางโค้งคน
โซ่
โค้งปืนเห็นไหม
ล้ม
คืนแล้วพี่ค่อยมาพี่ช้าคืนแล้วอ่ะถ้าคืนแล้วอ่ะ
เอาศพเอาศพ
ตามข้างหลังได้ยินไหมข้ามาตามข้างหลังถือไม้
มามึงมาใต้เขียวหน่อย
ลงปืนหน่อยลงปืนหน่อย
ไม้ถือไม้ตามแป้ง
ไอ้เขียวมึงไหวปะ
ไปเขียวไม่ไหวกูตก
ยังอยู่จี๊ด
ตรงนี้แหละคนนึงมามันพอดีตรงเนี้ยโหลเพื่อน
หน่อยลงปืนหน่อยลงปืนหน่อย
เฮ้ยมึงถือส
ไปเขียวไปเขียว
เป็นปืนหน่อยถือสเป็นปืนหน่อย
เฮ้ยไฟกลางมึงเล่นไปเลยตรงนี้มันอยู่กูเยอะตรงนี้มันอยู่กูเยอะไฟกลางมึงเล่นไป
เลิกบัฟก่อนมาเนี่ย
มึงถือสเป็นปืนมึงถือสเป็นปืนหน่อย
มึงฟังกูมึงฟังกูมึงฟังกูเล่นกันเป็นกลุ่มเล่นกันเป็นกลุ่มตรงกลางรวมกันเล่นรวมกันตรงกลางอ่ะ
ไม่มึงไอ้แบงค์มึงเคลียร์ไฟกลางให้ได้เดี๋ยวกูดึงตรงไฟเขียวให้
สี่ขาดิวจะเปลี่ยนปืนนะเว้ย
ล้าง
จี๊ดยิงปืนมาหน่อยจี๊ด
ขอปืนมาป้ายเขียวหน่อยได้ป่ะเล่นป้ายเขียวหน่อยได้ป่ะ
ลงนะ
ในพุ่มมันตายยังในพุ่มมันตายยัง
ที่จับมันเลยเห็นปะ
ล่างอ่ะฮัลโหล
มาเพื่อนมา
ศพเปลี่ยนปืนหน่อยพุ่มล่างมาศพหน้าคุกอะน้องสองคนไอ้วุ๊บอะ
อ๋อเดี๋ยวให้
ยังคืนยัง
ฮัลโหลใครไม่มีศพป้าลงมาตรงเนื้อหน้าคุกให้กูหน่อยดิเห็นวิชั่นขาวป่ะเนื้อหน้าคุกอ่ะมาซ้ำหน่อยกดให้อยู่
โง่แล้วไม่แต่ว่า
มันชุบมันชุบมันชุบ
ไหนวะเนินหน้าคุกมา
นี่พี่ยูก็มาชุบอยู่มาชุบอยู่สองตัวมีสองตัวมีสองตัว
มึงยิงไว้แบงค์มึงยิงไว้
แปดกดให้หน่อย
แบงค์มึงไปเล่นแบงค์มึงไปเล่นเดี๋ยวกูยิงเอง
ทำไปทำไป
ไอ้แปดเห็นข้างหลังไหมไอ้แปดข้างหลังข้างหลังปืนข้างหลังเห็นไหม
เห็นแล้วทำไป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 
ตามให้เดี๋ยวตามให้
ปืนมึงเคลียร์บนเขาดิปืนมึงกดบนเขาดิว่าปืนมึงกดบนเขาดิว่ามีตัวนึงอยู่พี่โก้โดนกดฟรีอ่ะ
กดไปกดไปพี่
ยิงนะพี่โก้ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง
ทีบ
มึงมาเนินหน้าคุกหน่อยเดี๋ยวฮัลโหล
พี่ลินพี่ลินทำไปหนูยิงปีให้อยู่
แบงค์เอาศพไปให้เพื่อนในวงแบงค์เอาศพไปเพื่อนในวงมีอีกตัวนึงมีเหี้ยนรกนี่อีกมาเอาศพไปเพื่อนเอาศพไปเพื่อนเดี๋ยวกูฟีดให้มาเฮ้ยหน้ามีตัวนึงหัวหมีมาดิมาดิมาดิ
เห็นแล้ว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 มาแล้วมาแล้ว
ล้ม
ศพมาศพมาวางไว้เนี่ย
เพื่อนห่อเลยไหมเนี่ยมันอุ้มไม่ทันนะเว้ย
ห่อไปเลยห่อไปเลยห่อไปเลยใครเซ็ตรถ
ห่อเลยห่อเลย
เซ็ตรถก่อนเซ็ตรถแล้วห่อเลยเซ็ตรถแล้วห่อเลยเซ็ตรถแล้วห่อเลย
ใครมีกล่องซ่อมบ้างวะขอกล่องซ่อม
พี่ลีมรถอยู่ไหนอะ
ไอแปดใครวะโทษว่ะ
กิ้งพี่ขอกล่องซ่อมหน่อยดิมันมีให้ตั้ง3กล่องกล่องซ่อม เฮ้ยเข้าอีมันขึ้นไอแปดมันขึ้นไอแปดบัง
ใครรีบเปลี่ยนรีบเปลี่ยนยังห่อทันนะอีกรอบนึงได้อยู่นะ
ไอ้อยู่ในคุกป่ะน้อง
หน่วยไอ้หัวม่วงนี่เหรอวะ
เจ๊พี่ไป
ไอ้มีใครได้หัวม่วงปะ
เพื่อนเลิกบัฟห่อได้อีกรอบนึงเพื่อนห่อได้อีกรอบนึง
ห่อรีบห่อรีบห่อเดี๋ยว
ห่อเลย
ห่ออีกรอบนึง
ขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อน
ไม่เล่นอยู่ไหน
ใครมีถุงห่อวะ
กิ้งพี่อยู่บนไอแปด
พี่รีบเขียนได้ป่ะตรงนั้นนะผมจะเอารถ
ไม่ต้องยิงนะไม่ต้องยิงนะไม่ต้องยิงนะ
แบงค์มาดีดิ
มีใครมีห่อปะ